ครับพี่น้องมื้อนี้ มาพอตาเสงี่ยมคือเก่าครับ ช่องเสงี่ยม Channel ครับผม มื้อนี้สิพามา วิธีดักกุ้งครับ ดักกุ้งดักซิวครับใส่มุ้งแล้วครับนี่นี่อุปกรณ์เตรียมมาครับ เนี่ย อุปกรณ์เขาเตรียมมาแล้วครับ เนี่ย เออเงียเงียหมักหมักมาเลยครับเด้อ มื้อนี้ มื้อนี้มันสิ สิหมานหรือบ่หมานเนี่ยมื้อนี้เขาว่าดักยามมื้อเว้นมันบ่เข้าผมสิลองมาดักยามมื้อเว้นเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง มันสิเป็นยังไงสิได้บ่ได้ก็ติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ครับหมองใส่เฮาครับใส่ไปตามนี่แหละครับนี่ นี่พี่น้อง สา หน่อยเป็นข้องหลอกเพิ่นครับ มันสิใส่ไปตามนี้ก็มีห้อยคนใส่หลายอยู่ครับ เขาก็ใส่กันหลายอยู่แต่ว่า ผมมาใส่ยามมื้อเว้นเขาใส่ยามมื้อคืนลองเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่มันสิถือบ่ อ่าพี่น้องก็ลอง รุ่นรุ่นรุ่นไปตามตามกันครับ เอาครับ ไปดิเขาก็ไปใส่เลยครับตามวิธีใส่เสร็จบ่ค่อยได้นี่ปานไหนครับมันใส่ง่ายอยู่ครับปลามันหกนะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวเขาไปรุ่นตามกันไปนะครับเนาะ ครับ ดีครับพี่น้อง บรรยากาศคือฝนสิตกเถอะบุมึงเงียผมบัดนี้ ปั้นปั้นปั้นใส่นี่ดูดิผมบ่ได้ บ่ได้ พิธีดีตองหยังครับนี่ใส่เข้าไปนี่ ตรงกลางนี่แหละครับ ร่องสุดนี่เบิ้ง อืมจังไรมันก็เข้า กุ้งถ้ามีกุ้งมีซิวครับนี่ใส่เข้ามาสิครับพี่น้อง ว่างใส่นี่รถครับผมบ่ได้ใส่นั่นคือเพิ่นเด้ เนี่ย แปะนี่รถ มันบ่ฟูดอกเพราะว่าเงียหมักมาแล้วจังไดมันก็บ่ฟูนะพี่น้อง อ่าพวกครับเนี่ยมันวิธีลงทาสั้นโพด อืม เดี๋ยวเรามองสีลงไปใส่ครับ เอาตามต่อครับผม โอ้โอ้ทามาสั้นแท้พี่น้อง นี่ครับ เขาก็เป็นอย่างเขาจะจับยอนลงไปเลยครับ อ๋อ ฝนก็มาครับพี่น้อง ฝนก็เริ่มมาแล้ว ฝนตกดินตัวปลาซิวมันสิเข้าดินนะพี่น้อง เอามันก็ตื่นเถอะล่ะ ครับ ใส่นี่หลังหนึ่ง นี่ จุ่มเอาจมเลยเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งมันสิถือบ่ เขาเจ้าว่าเขาเจ้ามาใส่บ่ถือ ผมนี่มาใส่เนี่ยมาเว้นเลยผม เฮ็ดแปลกๆเขาเลยพี่น้องเฮ็ดพี่น้องเบิ่ง ครับ เอาไปหลังต่อไปเลยครับ อืม นี่ครับหลังสุดท้ายพี่น้อง บรรยากาศน้อง ผมใส่มาไล่มาไล่มาไล่มาครับ มาเขาเจ้าก็ใส่อยู่ครับ มันสิหมานบ่เฮามามื้อนี้ ใส่ยังมาเว้นเลยมื้อนี้ แน่นอนบ่ครับ พี่บรรยากาศครับ ใส่เสร็จแล้วหลังสุดท้ายแล้ว อืม มันบ่มีวิธี ตอนลงไปใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่ก็อีกหมองหนึ่งครับพี่น้อง คือบ่เห็นปลาแล่นบูล่ะ มันจะเขาจะกุ้งบ่ไปซิ่วเขาบ่ นี่ครับบรรยากาศฝนตกลิ้นครับ อืมหมาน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  นี่อีกหลังหนึ่งพี่น้องใส่แล้วแต่บ่บ่ได้เห็นพี่ให้พี่น้องเบิ่งผู้เดียวบ่มีคนถือกล้องให้ นี่ครับ สิเป็นประมาณนี้แหละครับ โอ้ย ใส่แล้วแล้วฝนก็ตกพี่น้อง แล่นบ่น้อปลาซิว บรรยากาศครับ ฝนตก ใส่แล้วพอดีครับพี่น้อง รออีกพุ่นละครับบัดนี้แม่ยาม เข้าแรงพุ่นละครับ นี่เข้าบ้านก่อนครับ มาแรงก็เจอกันครับบ๊ายบายแรงครับ ครับไปละ อ่ากลับมาแล้วพี่น้อง มายาม ตอนค่ำเด้อนี่ ย่านฝนตกแห้งไหมครับ เลยมาก่อน ถือบ่น้อปลาซิวนี่ ก็ว่าอยู่คักยุ่นเด้อครับ ไม่ต้องเข่าแม่เงียเด็ดสูตรเด็ดครับเดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ด ผสมเงียให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เออคลิปนี้ คลิปนี้มาดักก่อนเฝ้าฝนก็มาครับ เนี่ยรอบบ่ายมาให้มาแรงเนี่ยประมาณนี้ก็ประมาณ สัก สี่โมงกว่าๆเนี่ยครับมาดักไว้ช่วงเที่ยงนะครับ จะไปเก็บกู้เบิ่งเด้อบัดพี่น้องมันสิหมานบ่ มาลุ้นน้ำกันเด้อครับเด้อ พูดนะครับน้อง ไป
แสงไปใส่ปลายแหง
มาเบิ้งได้นี่ หาง กู้รังแรกพี่น้องถือบ่ นี่ ผ้าใยหม่ำมา เบิ้ง น้อง ดักปลาซิวครับ บ้าเงี้ยสูตรเด็ดปันนี่ผู้ถือบ่มีหรอกครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ดผสมเงี้ยให้เบิ้งครับ มื้อนี้เอาสามีกันนี่ครับนี่ครั้งแรก ใส่มื้อเช้าจานเที่ยงเนี่ย ถ้าเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงพันเลย
เบิ้ง มันสิถือบ่ หัวบ่พลาดแล้วเงี้ยอย่างคักเลยเงี้ยอย่างดีเลยพี่น้อง ผสมหมักไว้คืนหนึ่งหมดครับ เออแม่นบ่เนาะค่าราคาคุยบ่เนาะ เอออู้ถืออยู่จ้ะพี่น้อง เห็นเขานั่นอยู่ โอ้ เป็นไดบัด อ่าเบิ่งดูพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ใส่ได้ใส่ได้เงี้ยสูตรนี้พี่น้อง ใส่ได้ใส่ได้ อืม ใส่ได้อยู่พี่น้อง แกะ โอ้ พี่น้องตอนไม่ที่อะไรเนี่ยให้ บังแรกพี่น้องเอ้ย หมานอยู่ตัวหรอครับเดี๋ยวมกงอนอยู่ดินี่ โอ้ เจียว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  ครับโอ้โหสุดยอดอย่างนี้ ดูให้พี่น้องมึงดู เอ้ยครับพี่น้อง ไปหลังต่อไป มา ดูหลังอีกลูกพี่น้อง นี่ต้องหันอ่ะนี่กล่อง เดี๋ยวลงมาหมาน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  เนี่ยสูตรเด็ด ดีบ่หมานบ่ เจ็บจาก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 โอ้โห พี่น้องเบิ้งมาเลยเบิ้งมาเลย โอ้โห โอ้พี่น้อง เบิ้งเห็นป่ะ โอ้หมานหมานหมานอยู่หมานอยู่ อืม สูตรเด็ดเมียมักครับพี่น้อง โอ้ยคนไทยก็ได้ เอ้ยครับพี่น้อง อ๋อบัดนี้ เบิ้งบัดเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง ลงได้หลายลงดู โอ้ยเหียก็มี เออ พี่น้องเบิ้ง ครับแต่ว่า อืม อืม เหียก็มีบัดเอา ใช่ หลังนี้สิคือบ่น้อพี่น้อง โอ้ย คือบ่น้อหลังนี่ หมานคือหมูบ่ อืม บ่เป็นตามีป่าไว้หมู่นี่แม่ เอิดหมานบ่ เอิด ถืออยู่พี่น้องแต่ว่าบ่หลาย เติมกัน หลังนี้บ่เขาถือคนไหนครับพี่น้องเติม ก็ไข่อยู่ ครับ อู้นี่หลังนึงพี่น้อง คือว่าหลังนี้เป็นไร ต้องคืออยู่ได้พี่น้องปลาซิวแลนอยู่หมานหมานหมานเงีย เงียสูตรมัก เป็นจังได โอ้ไข่อยู่พี่น้องเบิ้งเพีย เพีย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 โอ้หมานอยู่หมานอยู่ พ่อหนุ่มมกอยู่ครับ โอ้ เอ๊บ อืม หยุดเลย อ่ะ เอ๊บ เบิ้งแต่อืด โอ้ ได้พ่อหมกอยู่เด้พี่น้อง ได้ควบอยู่เด้เงียสุดนี่ครับ อืม มัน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  นี่หลังนี้ น้อยหลังนี้มันมาหน่อยเนาะ เก็บน้ำพี่น้องเออโอ้น้ำ เออ คือบ่คือบ่ คือบ่คือบ่ เออหมาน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  โอ้ซุ่มคืออยู่เด้อพี่น้อง โอ้ใจหัวกับปูวะ เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอานี่ คืออยู่บ้านนี่ เอา อืม
พอพอ
เมียมา เฮ้ยทักไหล อู้ถึงว่าอีปู เอาอีปูก็เอา ลงบ่ไป อืม อืม ใช่ป่ะ ถึงว่าอีปูพี่น้อง พี่น้องอีกสองหลัง อีกสองหลังสิหมันบ่อีบ่อีกหลังหนึ่งอยู่เลิกๆนี่ มองใส่กันยากงาหลายหลายพี่น้อง ว่าที่ต้องให้เห็นหน่อย โอ้ย เลิกครับพี่น้องหมาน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 ปลาซิวหมานดู ตัว โอ้ยบ่เป็นไรหรอกพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวยุบนึงนี่แหละว่า ยุบนึงนี่แหละเออ หลังสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ หลังสุดท้ายก็ให้มันหมานหมานบ่นี่หมานบ่เนี่ย หลังสุดท้ายแล้วเด้อหมานเด้อหมานเด้อ โอ้คือหนักแท้มันสิบ่คักปานหยังสิพี่น้อง
มันแข็งเด้
โอ้ ตัวละซ้ำนี่เหรอครับพี่น้อง โอ้ เออก็ได้ จวดดู ยุบเดียว โอ้ย หลังสุดท้ายก็บ่หมันนะครับเนาะได้ประมาณนี้แหละ ครับพี่น้องหลังสุดท้ายแล้วได้ยุบเดียวครับ นี่ หมัน โอ้ยดักเที่ยงเนาะมักกูสามโมงเกือบสี่โมงแรง ได้ทำนี่ก็ซื้อว่าสุดยอดเลยครับเนี่ย สูตรคาถาอยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวรอบหน้าผสมสูตรให้พี่น้องเบิ้ง นี่ครับโอ้ได้อีปูตัวหนึ่ง ใครอยู่ด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวมกงานอยู่ด้วยครับนี่ โอ้คุณน่ะปลาซิว หลังสุดท้ายแล้วครับ อืม นี่ครับ สรุปแล้ว เก็ดหลัง เก็ดหลังครับพี่น้อง ก็พ่อ พ่อได้หมกอยู่เลยครับพี่น้อง แต่ว่าสูตรเนี้ยว่าได้ให้ ผสมให้พี่น้องเบิ่งครับ มันนี่ก็เอามาเจ็ดหลังครับดิ เจ็ดหลัง นี่ ได้สำนีแหละ สรุปแล้ว สรุปแล้วก็หมานอยู่ครับ สูตรนี้สูตรเนี้ยครับ ย้ายให้ย้ายมานำ อยากมาหนองป่ากันว่า อืม ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์นะครับ เด้อ ฝากเนี่ยครับ ช่องน้อยๆครับ ของตาเสงี่ยมนะครับ เสงี่ยม Chanel ครับผม อ่าท้ายนี้กับบ่มีอย่างหลายครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งใหม่และเก่าครับ ก็ให้โชคดีร่ำรวยทุกคนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ เด้อ สวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ครับ